สวัสดีครับผมประสิทธิ์นะครับที่ปรึกษาการขาย Ford และอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่น Ford สุดคุ้มครับวันนี้ผมมีรถที่จะนำมาเสนอหนึ่งคันนะครับเป็นรุ่นกระบะแคปไม่ยกสูงนะครับ เอ็กซ์ แอล สำหรับคันนี้เนี่ยราคาตัวรถจะอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทตอนนี้จัดโปรโมชั่นส่วนลดสูงสุดถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับเหลือราคารถเพียง สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยตอนนี้เหลืออยู่แค่สองคันนะครับมีสีบรอนซ์เงินและสีดำนะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับว่าด้วยรุ่นกระบะแคปไม่ยกสูงคันนี้เนี่ยมีความน่าสนใจแค่ไหนแล้วก็ส่วนลดที่ผมให้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเนี่ยนอกเหนือจากไปลดในราคารถแล้วเนี่ยเอาไปทำอะไรได้อีกบ้างพร้อมแล้วเราไปชมกันครับ ครับก็สำหรับคันนี้จะเป็นรุ่นกระบะแคปไม่ยกสูงนะครับ เอ็กซ์ แอล เป็นรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขนาด สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับพร้อมเทอร์โบชาร์เจอร์นะครับและอินเตอร์คูลเลอร์มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดาถึงห้า speed นะครับ สำหรับด้านหน้านะครับก็จะมีดวงไฟคู่หน้าที่จะมีขนาดใหญ่นะครับเป็นแบบ โคม multi-reflector นะครับฉายแบบสะท้อนกลับนะครับลดปัญหาเรื่องไฟแยงตาของรถที่สวนมานะครับ มาพร้อมกับระบบเปิดและปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ด้านหน้านะครับตัวกระจังก็จะมีการอออกแบบดีไซน์เป็นกระจังขนาดใหญ่นะครับพร้อมวัสดุสีดำนะฮะเป็นดำด้านนะครับป้องกันริ้วรอยแล้วก็ได้ความดุดันมากยิ่งขึ้น ตัวโลโก้ฟอร์ดชัดเจนนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะมีห่วงลากจูงให้หนึ่งจุด เผื่อคุณลูกค้าเอาไปลุยนะคะเอาไปลากจูงต่างๆก็สามารถทำได้ ด้านข้างนะครับมาพร้อมกับคิ้วล้อขนาดสามนิ้วนะครับแบบ เรียบนะครับหรือแบบแนบ คันนี้ก็ออกแบบเป็นวัสดุสีดำนะฮะเป็นดำด้านป้องกันรอยขีดข่วนได้ดีนะครับเผื่อพวกกรวดหิน หรือว่าโคลนทรายต่างๆที่ถูกดีดขึ้นมาเนี่ยจะทำให้ลดปัญหาเรื่องริ้วรอยจากการใช้งานได้นะครับ ครับสำหรับรุ่นนี้จะเป็นล้อกระทะนะครับขนาด จะเป็นสิบหกนิ้วนะครับมาพร้อมกับยางขนาด สองห้าห้า เจ็ดสิบ นะครับ เป็นล้อกระทะที่เป็นเหล็กนะครับรองรับน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะนะครับเผื่อเราไปบรรทุกเน้นการใช้งานเป็นหลักนะครับ ระบบความปลอดภัยครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี นะครับแล้วก็ช่วงล่างด้านหน้านะครับเป็นอิสระปีกนกสองชั้นนะครับ ด้านหน้าเป็นดิสเบรกพร้อมครีบระบายความร้อนนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นดรัมเบรก ตรงบริเวณแก้มนะครับ มีระบุคำว่าเทอร์โบชัดเจนนะครับ คันนี้เป็นเทอร์โบชาร์เจอร์ แบบที่กระจกมองข้างนะครับ เป็นกระจกมองข้างขนาดใหญ่นะครับ พร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง แล้วก็มีแบบปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ มือจับเปิดประตูเป็นสีดำด้าน ลดริ้วรอยจากการใช้งานนะครับ คันนี้ได้กุญแจรีโมทแล้วนะครับ ตัวรีโมทมีระบบฝังชิปในกุญแจป้องกันการโจรกรรมครับ เป็นแบบ Immobilizer ท้ายกระบะนะครับ มีวัสดุ หุ้มขอบท้ายกระบะสีดำด้านเช่นเดียวกันนะครับ เผื่อ คุณลูกค้าเอาไปวางของพาดของทิ้งของได้หมดนะครับ ก็ลดริ้วรอยจากการใช้งานด้วยนะครับ แล้วก็ได้ขอบขาขอบกระบะค่อนข้างหนานะครับ ก็ยังสามารถขึ้นไปนั่งได้ด้วย ด้านท้ายนะครับ ได้ฝาท้ายดีไซน์ใหม่ มีไฟเบรกดวงที่สามแล้วนะครับ อยู่ที่ฝากระบะท้ายมองเห็นชัดเจนจากระยะไกล แล้วก็เวลากลางค่ำกลางคืนสว่างชัดเจนมากนะครับ ฝาท้ายมีปั๊มคำว่า Ranger นะครับ ที่บริเวณฝากระบะท้าย ทำให้ฝากระบะท้ายเราดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ท้ายกระบะนะครับ ก็จะมีขนาดกว้างลึกนะครับ บรรทุกของได้เยอะ รองรับน้ำหนักได้เกือบตันครึ่งนะครับสำหรับรุ่นกระบะแคป เดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ ครับสำหรับรุ่นนี้ก็จะเปิดแคปได้นะครับ เปิดได้กว้างเกือบ เก้าสิบ องศานะครับ เปิดได้ทั้งตำแหน่งฝั่งผู้โดยสารและก็ผู้ขับขี่ ภายในก็จะมีการออกแบบดีไซน์ใหม่หมด เริ่มกันที่แผงประตูนะครับ ก็จะเป็นดีไซน์ใหม่ วัสดุเท้าแขนเป็นแบบ soft case นะครับ การเปิดปิดนะครับ ซ่อนระบบเปิดปิดไว้ค่อนข้างเนียนนะครับ ระบบประตูเป็น central lock นะครับ กระจกไฟฟ้าคู่หน้าเลย แล้วก็เป็นระบบแบบ one touch ด้วย กดหนึ่งครั้งขึ้น กดหนึ่งครั้งลงได้เลยนะครับ ที่คอนโซลนะครับ คอนโซลก็จะมีการตกแต่งดีไซน์นะครับ สีเทานะครับ ตัดสีดำ ได้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ปรับสี่ทิศทาง แล้วก็มี บังคับเครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้นะครับ ไฟหน้าเป็นแบบอัตโนมัติ ได้กุญแจรีโมทแล้วนะครับ ตัวคอน ตัวเรือนไมล์นะครับ เป็นจอสีขนาด แปด นิ้วนะครับ เป็นจอดิจิตอลแล้วครับ เมนูภาษาไทยด้วย มองเห็นชัดเจนแล้วก็ได้ความหรูหราด้วย ส่วนจอกลาง เป็นขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ รองรับ Wireless Android Auto Apple CarPlay ได้ แล้วก็รองรับแอปพลิเคชัน Ford Plus เผื่อเราสั่งงานล็อกรถปลดล็อกจากมือถือได้เลยนะครับ ด้านล่างมีจุดชาร์จไฟสองจุดนะครับ เป็น ยู เอส บี ยู เอส บี ซี ระบบเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะครับ เบาะผ้าเนื้อละเอียดไม่เก็บฝุ่นนะครับ เป็นผ้าแบบพรีเมียม ตัวเบาะเนี่ยครับก็ออกแบบดีไซน์เป็นแบบอกกระชับ ทรงสปอร์ต ระบบความปลอดภัยคันนี้ก็จะมี แอร์แบ็ก คู่หน้านะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ แล้วก็มีระบบช่วยโทรฉุกเฉินด้วย ที่บริเวณเสา A นะครับ ทั้งสองฝั่งมีตัวโหนราวขึ้นนะครับสำหรับเผื่อคุณลูกค้าไว้ลุยนะฮะหรือว่าคนที่แข้งขาไม่ดีก็ขึ้นรถได้โดยใช้ตัวโหนราวตัวนี้ช่วยขึ้นได้ด้วยนะครับ แล้วก็สีเหนือศีรษะก็ยังมีตัว โหนได้เหมือนกันนะครับ ด้านท้ายนะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มเติมตัวเบาะแคปให้คันนี้ก็ยังไม่มีเบาะแคปให้ใส่มานะครับ กล่องด้านนี้จะเป็นกล่องพวก กล่องเปล่านะครับ ไว้สำหรับซ่อนของเก็บของนะครับ ส่วนกล่องฝั่งนู้นก็จะเป็นพวกกล่องแม่แรงนะครับ ประแจไขน็อตล้อต่างๆ ด้านหลังมีจุดชาร์จไฟให้หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ออกแบบเป็นดีไซน์เป็นที่วางของให้นะครับ ด้านบนก็ยังมีที่เกี่ยวหรือว่าที่แขวนของให้อีก สำหรับคันนี้นะครับ ก็มีส่วนลดสูงสุดถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ลูกค้าจะไปลดราคารถก็ได้นะครับ เหลือราคารถเพียง สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หรือว่าจะเลือกรับเป็นเอาส่วนลดไปเพิ่มในเงินดาวน์หรือไปลดในเงินดาวน์ก็ได้ หรือถ้าคุณลูกค้าไม่เอาเลยจะเอาเป็นเรทดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็สามารถทำได้ ตอนนี้ทำได้ถึงสูงสุดถึง เจ็ดสิบสอง เดือนเลยนะครับ พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรุ่นกระบะแคปไม่ยกสูงคันนี้นะครับ เอ็กซ์ แอล นะครับกับโปรโมชั่นพิเศษที่ผมนำเสนอให้ในวันนี้สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดกับผมได้เลยนะครับ ผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง หรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ พี อาร์ เอ เอส ไอ ที ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง บันทึกเบอร์โทรศัพท์ขึ้นไลน์อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ และช่องทาง YouTube นะครับโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับลูกค้าสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดแคมเปญโทรมาสอบถามเรื่องรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ หรือปรึกษาในการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ ผมยินดีให้บริการนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยมีบริการจัดไฟแนนซ์และก็ส่งรถถึงบ้านฟรีด้วยสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจรีบโทรมานะครับ ตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ เหลือแค่สองคัน หมดช้าหมดนะครับ ก็สนใจตอนนี้ออกรถก่อนสงกรานต์ทันแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับสำหรับคลิปหน้าจะมีรุ่นไหนที่ผมนำมาแนะนำหรือว่าแคมเปญไหนที่มันเด็ดๆโดนๆผมจะนำมาแนะนำอีกให้เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ